สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJr กับเกม THESPIKE Volleyball Story นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาบอกขั้นตอนว่าผมเติมเกมนี้ยังไงแล้วกันนะ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าคือผมก็คงสอนเจาะลึกมากไม่ได้นะ คือแค่แบบ เอาไงเดี๋ยวคือแค่อธิบาย เฉยๆพอนะว่าผมเติมเกมนี้ยังไง แต่ว่าในส่วนของแบบวิธีการอะไรเงี้ย ผมจะไม่เจาะลึกนะครับ อย่างแรกเลยคือเข้ามาที่หน้า store ก่อนหรือว่าหน้าสุ่มกาชาปกติเนี่ยแหละนะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงรูปไอคอนวอลเล่ครับผม เนี่ยมันก็จะมีราคานะครับผมนะ3แพ็กเกจนะครับผม แพ็คแรกเนี่ยมันจะราคาถูกสุดใช่ไหม149 บาทนะ แล้วก็แพ็คที่2เนี่ย279 บาท แล้วก็แพ็คที่3นะครับ829 บาท ซึ่งอันที่ผมคิดว่ามันไม่คุ้มที่สุดเนี่ยจะเป็นแพ็คแรกครับ149 บาทเนี่ยมันได้แค่100ลูกนะ แล้วถ้าสมมุติว่าเอาไปสุ่มเนี่ยมันจะสุ่มได้แค่แบบ1รอบหรือว่า2รอบเองนะ คือมันสุ่มได้แค่2รอบอะมากสุดอะ ซึ่งมันไม่คุ้มเท่าไหร่อะผมแนะนำว่าถ้าจะเติมนะเติม279 บาทเอา300ลูกดีกว่านะ ถ้าใครมีงบก็เติมแพงสุดไปเลยก็คุ้มสุด แต่ว่า แพ็คแรกเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าใครจะเติมเนี่ยอย่าเติมดีกว่า ผมว่าไปเล่นทัวร์นาเมนต์หาเองดีกว่านะ100ลูกเนี่ย คือมันก็ไม่ได้หายากเลยนะ100ลูกอะแต่ว่า300ลูกเนี่ยผมว่าอะกำลังดีนะ พอดีแหละนะ ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ผมว่าถ้าจะเติมก็แพ็คกลางดีกว่านะ คุ้มสุด ผมคิดว่าน่าจะเป็นแพ็คยอดนิยมนะ คนน่าจะเติมเยอะแพ็คเนี้ย ซึ่งแน่นอนครับผม หลายคนอาจจะงงว่า อ้าวพี่ผมมีเงินละอะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ300พี่ แต่ว่าผมจะเอาเงินตัวเองเข้าไปในมือถือยังไง หรือว่าจะเติมเกมนี้ยังไง โดยเอาเงินเราเนี่ยไปเติม อย่างแรกเลยคือถ้าใครมีบัตรเครดิตเนี่ยผมคิดว่าผมคงไม่ต้องสอนนะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่มีหรือว่าอายุยังไม่ถึงยังทำบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตไม่ได้นะ เขาเรียกว่าบัตรเดบิตนี่หว่าไม่ใช่บัตรเครดิต ใครที่ทำบัตรเดบิตไม่ได้นะครับ ก็คือว่าเราต้องใช้ Mastercard นะ ซึ่งมันก็สามารถทำได้โดยที่แบบเราไม่ต้องไป เขาเรียกว่าไปตามห้างอ่ะ เราแบบทำในมือถือเราได้เลยนะ ซึ่งเอาจริงเดี๋ยวนี้นะครับ บัตรเดบิตเนี่ย เราก็สามารถสมัครแล้วก็ ทำบัตร เครดิตหรือบัตรเดบิตเนี่ยผ่านออนไลน์ได้เหมือนกันนะ ซึ่งมันสะดวกมากนะครับ แต่ว่าถ้าจะง่ายสุดเนี่ยทำ Mastercard ง่ายสุดนะ แต่ผมจะไม่สอนนะว่ามันต้องลงทะเบียนอะไรยังไง แต่ว่าผมแค่จะบอกเฉยๆว่ามันใช้แอปอะไรนะ คือแอปที่ผมใช้นะครับ เมื่อก่อนนะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้ละไอแอปเนี้ยก็คือแอป Wallet ครับผมนะ เป็นแอปของ True ครับผม Wallet อ่ะเขียนไปเอาเขียนผมเขียน Well เอ้ย <laughs> แต่เจอว่ะ แต่ Wallet เขียนอย่างนี้นี่นะครับ Wallet นะ ก็กดเข้ามาที่แอปนี้ครับผม True Money Wallet แล้วก็กดโหลดได้เลยนะ ส่วนวิธีการทำ Mastercard ก็ไปเปิด YouTube ดูแล้วกัน เพราะว่าผมคงสอนเจาะลึกไปมากกว่านี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นเกี่ยวกับธุรกรรมอ่ะ ผมคิดว่าใครที่จะสมัครก็ให้พ่อแม่มาคอยดูดีกว่านะ ว่าแบบเราต้องใส่อะไรยังไงนะ เพราะว่าผมคิดว่าเด็กหลาย ๆ คนก็คงจะเขียนหรือว่าเขียนแบบที่อยู่หรือว่ากรอกข้อมูลอะไรไม่เป็นนะ ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าจะทำอะไรเงี้ยไปปรึกษาพ่อแม่ก่อนดีกว่านะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคือกลัวอะไรเงี้ยว่ามันจะมีปัญหาหรืออะไรไหมคือมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ การทำบัตรมาสเตอร์การ์ดหรือบัตรวีซ่าหรืออะไรพวกเนี้ยคือมันก็เป็นเรื่องปกติอะคนเขาก็ทำกัน ผมก็ทำเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบกลัวว่าแบบเอ้ยถ้าทำแล้วจะมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ มันก็เป็น <laughs> บัตรใบหนึ่งอะที่เอาเงินเราใส่เข้าไปเฉยๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาแคปจอทำไมเราทีเนี้ยทำได้นะ ไม่ต้องหายห่วงปรึกษาพ่อแม่ได้เลยครับ โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาเล่นทัวร์นาเมนต์ดีกว่านะ แต่ว่าครั้งนี้นะครับผมจัดทีม rank ต่ำๆมาเล่นนะ เพราะว่าก็จาก EP ที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ EP ดิ ต้องบอกว่าจากรอบที่แล้วเนี่ยผมก็เอา rank ต่ำมาเล่นนะ แล้วก็ชนะนะครับผม แต่ว่ารอบนี้นี่คือเหมือนจะสู้ยากแล้ว เพราะว่าเจอทีมไม่ได้โหดมากนะ แต่ก็ถือว่ายากแหละสำหรับ rank ต่ำๆแต่ทีมนี้ไม่ได้โหดมากเลย แต่ผม rank ต่ำไงเนี่ยดูดิ <laughs> กระโดดรับลูกไม่ยังรับไม่ได้อะดูเอาผมจะทำแต้มได้ไหมโอ้โหบล็อกยังบล็อกไม่ได้ท่านผู้ชมฮะโอ้โหโอ้ยทำแต้มได้เฉย งงนะ บอกเลยงงนะ แต่ผมชอบตำแหน่งนี้ที่ผมเล่นมากเลยมันเสิร์ฟง่ายดี ไม่ใช่ตำแหน่งนี้ต้องบอกว่าตัวละครที่ผมใช้เนี่ย ถึง rank จะต่ำเนี่ยแต่ผมชอบนะ เสิร์ฟง่ายดีโอเค เนี่ยมันเสิร์ฟง่ายนะ อุ้ยเฉยนะครับ มา อุ้ย โอ้โห เมื่อกี้เกือบพลาดเนี่ย เมื่อกี้เกือบพลาดอะพูดตรง คือเมื่อกี้ผมแค่ขี้ตาด้วยแหละ เอ้ย ได้แต้มเฉยเลย โอ้ งงนะ งงนะ โอ้โห ดูดิ คือมันเสิร์ฟง่ายมากอะโอเค รับลูกเอง ตบเองนะฮะ เฟี้ยวพอ อุ๊ย เฉย เอ้ย อย่า ยัง โอเค โอ้โห เมื่อกี้เงียบมากครับผมนะตั้งใจจัด โอเค อุ้ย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  โอ้โห เอาจริงคือ ก็เล่นยากอยู่นะแรงต่ำๆเนี่ย โอ้เล่นยากมากอะ กระโดดต่ำอะคือมันตบยากครับ โอเคยังไงต่อหรอ เอ้ยโอ้โห ผมแม่งจะสไลด์ทำไมวะงง โอเค คือปกติถ้าใครเล่นลูกหยอดเนี่ยถ้าบอทมันเล่นลูกหยอดผมจะกดสไลด์รับลูกไงแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ต้องรับไม่ต้องกดสไลด์นะกดรูป receive เอานะครับไม่ใช่รูป receive ดิต้องบอกว่ากดรูปโล่นะปุ่ม receive นั่นแหละ คือมันจะรับลูกง่ายกว่านะเมื่อกี้กดสไลด์ปุ๊บมันก็เลยวืด โอ้โหดูมันดูท่าตบแม่งโคตรน่ากลัวเลย นะครับ โอ้โห แต่ไม่เป็นไร 7-4 ละ อุ้ยหูฟังหลุดหู เวรกรรม โอ้โหนี่ครับ เป็นไงล่ะ มาเล่นกับใครไม่เล่นนะ มาเล่นกับเดอะโหด เดอะโหดกระโดดเตะ เอ้ยโอ้โหดูดิผมรับลูกไอ้ลูกตบเมื่อกี้ไม่ได้สักครั้งหนึ่งเลยอะ งงมากงงมาก โอ้โหเว้ย แต่ว่าทำแต้มง่ายเหมือนกันนะเนี่ยเรา โอ้โหดูดิเสิร์ฟมันเสิร์ฟดีจริงๆว่ะ มันเสิร์ฟไกลมากอะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมชอบรับลูกไม่ได้อีกแล้วเหรอเอ้ยอุ้ยแต่ลูกนี้รับได้ว่ะ สไลด์ไปรับเอา โอ้โหยังไงเราได้แต้มสวย อีก5แต้มครับผมอีก5แต้มเอ้ยย่ายังไงต่อ โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย ขออีก5แต้มได้ไหม เอาออกเฉย เจ๋งเจ๋ง นี่ฮะโอ้โหบล็อกได้แหละกว่าจะบล็อกได้นะครั้งแรก เออเหนื่อย เอ้ยโอ้โห โอ้โหอะไรวะเนี่ยดูมันเล่นแต่ละลูกเลย สวย อีก2แต้มชนะครับ จะครบ10นาทีไหมคลิปผมเนี่ย ชิบหายละโอ้โห ยากจัด แล้วไงหยอม เมื่อกี้จะตบ คือเห็นหลายคนบอกว่ามันทำบั๊กนี้ได้นะแต่ผมไม่เคยทำได้เลย มันต้องกะเวลาดีๆนะ โอ้วิ่งช้าไปอะรับลูกไม่ทัน โอเคให้เพื่อนรับลูกเฉยโอ้โหสวย โอ้โหเพื่อนทำแต้มได้ว่ะแม่ง เอ้ยยะ ยัง เอ้ย รับลูกได้ โอ้โห เกือบ สวย ยังไงล่ะครับ ครบ10นาทียังเนี่ย ถ้าครบ10นาทีก็จะตัดคลิปเดี๋ยวนี้แหละ เนี่ย เห็นหลายคนบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเราอัพตัวละครเนี่ย กระโดด 170 ขึ้นไปแล้วมาเล่นกับบอทเนี่ย หมายถึงว่าเล่นกับตัวเองอ่ะ คือเราเล่นตัวละครสู้กับตัวเองอ่ะ มันจะมีเอฟเฟกต์กระโดดด้วยนะ ซึ่งผมเนี่ยมีตัวหนึ่งที่มันกระโดด 170 แต่ว่าคือมันคนละตำแหน่งอ่ะ มันต้องเป็นตำแหน่ง one point blocker ครับ ซึ่งบอทเนี่ยมันไม่เปลี่ยนตำแหน่งอยู่แล้วถูกปะ มันก็จะแบบว่ามึนๆอ่ะนะ คงจะไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์กระโดดในทีมตัวเองจริงๆแหละ เดี๋ยวลองดูไหม ถ้าผมเปลี่ยนไปเล่นตัว one point blocker เนี่ย ฝั่งนู้นจะเปลี่ยนด้วยปะ จะใช้ one point blocker เหมือนผมปะ ก็ทีมเดียวกันอ่ะ โอ้โห ไม่ว่ะ เสียใจนะ เสียใจโน เสียใจว่า เอ้ย กระโดดอย่างสูงเลย อย่า เอ้ย สวย ไม่ธรรมดา สวย โอ้ย ตอนนี้ผมมีปัญหากับผ้าห่ม สวย โอเค ทัชบอลครับ ถ้าสมมติว่าหูฟังผมมันไปขูดกับผ้าห่มต้องขออภัยด้วยนะฮะ เฮ้ย ยังไงหยอม ต้อง โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วปวดหลังว่ะ แป๊บนึงเปลี่ยนท่านั่งก่อน โอเค 6แต้ม นี่ผมไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้ง เออ อือหือ อู้แต่มันกระโดดสูงจริงอ่ะ มันควรมีเอฟเฟกต์ใต้เท้านะ กระโดดสูงขนาดเนี้ย ดูดิ สูงเกิน สูงจนบล็อกไม่ได้อะ เออ สูงจนแบบฝั่งนู้นแม่งตีทะลุเข้ามาข้างหลังอ่ะ กระโดดเลยแป้นอ่ะ เออ รู้แค่นั้นแหละ สุดจัดอ่ะคนเนี้ย สวย ไม่ธรรมดานี่หว่า ลุงคนนี้ ไอ้หนุ่มคนนี้ ไอ้ลุงคนนี้คืออะไร สวยจ้า เอ้ยย่า 8แต้มแล้วครับ สู้ตัวเองอยู่ตอนนี้ เอ้ย อุ้ย เฉย ได้แต้มเฉย โอเค โอ้โห เสียแต้มเฉย เอ้ยจ้าสวย เอ้ย เอ้ยจ้าสวย อีก4แต้ม ไปเลยลูก นั่นแหละ โอ้โหเอาเรื่องวะ นี่ไง เอ้ยผมกระโดดไม่ติด what the แต่ได้แต้มเว้ย หรือเสียแต้มวะได้แต้มมั้ง เอ้ยโอ้โหไงล่ะครับ เอ้ยอย่า สวยอีก2แต้ม อีก2แต้มครับขอร้อง ทัชบอลอีกแล้ว อุ้ยลูกเมื่อกี้สวยว่ะ อยากเล่นบ้างอ่ะลูกเมื่อกี้ อุ้ยโอ้โหสวยอีกแต้มเดียว แมว โอ้ยังเหรอ โอ้โห อีกนิดเดียวเอง โอ้โหเกิน ขอแล้วนะแต้มเนี้ยไม่ มันไม่ให้ผม โอเค โอเค ไม่ให้กูชนะจริงใช่ไหมฮะ ตีขอบแม่งเลย เอ้ย อีกแล้วเหรอนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหผมจะตบเห็นเขาบอกทำได้ผมทำไม่ได้ ฝีมือไม่พอสินะ